มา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  อืม
สุกไหม
สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรอีกแล้วจ้ะพี่น้องวันนี้พามากินเมนูแซ่บๆอีกแล้ว เบิงเบิงเบิงอันนี้หนึ่งสองสามสี่ อันนี้คือปลาดุกต้มน้ำปลาร้ากับน้ำพริกข่าข้าวตำเองแล้วก็ผักก็จะเป็นมะเขือสำหรับเรามื้อนี้บ่เน้นผัก มากับข้าวเหนียวร้อนๆนึ่งจนเย็นแล้วล่ะนึ่งเองอีกแล้วจ้า มาลงมือนำกันได้จ้า พี่ หาดออกพริกผงมาเลยเด้มื้อนี้โอ้คือหาดหลายเลยเนาะอาบน้ำให้มันล้างออกจังหน่อยกัน <laughs> อืมกับหางหูนำกันนี้แหละพี่น้อง มามามาวันนี้นั่งต้มให้เปื่อยๆเลย โดดบ่ อืมพี่น้อง
สุกไหม
มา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  อืม
สุกไหม
สุก อืม แซ่บนัว นัวลึกอีกแล้วครับท่านจับหางหัวไปเลยพี่น้องจับ จับน้ำ อืม นัว ใส่กันเก่งกับแซ่บ
อันนี้ของแวนเพจ เห็นปะเนาะ อืดแล้ว
อืม ส่วนที่ตั้งกล้องเลย
ทำทุกวันนะ แต่ก็ยังไม่รู้มุมสักที
แต่ก็จำไม่ได้ อืม อืม มะเขือ อ่อนๆหวานหวาน
อยากกินเนื้อ
อืม เนื้อปลา อืม
ไม่เอากระดูก
เอาไปเอาไปเลือกเอา
อืม
กัดว่างหันปากบาดเลยวะถือบอกพริกผง
พริกเผ็ดมาก
อืม เมนูข้ามเขาหักแล้ว อืม บักเขือด้วยแล้วก็อ่อน เจียวห้อง เจียวค่ะโอ้ มีคนอยากกินน้ำบอกข้ามเขาคือโดด อืม อืม ตุ่มแรงเลยขึ้นนัวหรอวะ
ต้มใส่หม้อ
ก็จะมาตุ่มใจ กับคู่หรอกตี รอบนั้นต้มให้กันไหมพี่น้อง กินกินไหมดีละ หมองข้อปลาสุกเนาะ อืม
แช่แข็งไว้เนาะ
ปลาดุก
อันนี้ออกแต่เมื่อไหร่เมื่อคืนบอก
เมื่อคืน
แต่ก็ไปหาเนาะ ก็ไม่ได้ยินเสียงกึกแกกแกก
อืม ตื่นมาได้ยินอันตื่นมาว่าออกไปหาเอาอันนี้ออกไว้กันตัวเอาออกไว้ยังไม่เศร้า พอดีละ พอละลายพอดี อืม อืม จับหางหุดจอดแก่แฝงเลยพี่น้อง อืม หิวเขา มากินเขาตั้งบ่ายสาม
อืม
อืม ประหยัดได้เธอกินตอนเที่ยงมันวะ อืมได้ฟาดไปบ่ายสาม
กินอีกทีพรุ่งนี้เช้า
อืม อืม ห้าทุ่มก็หิวอีก
นอนตั้งแต่สองทุ่ม
อืม เขือขาวหวานดีเนาะ
แก่เธอบอกว่าอ่อน
อ่อน
ฉันเพิ่งมีแต่แก่ มา
อ่อนเนี่ย
กินออนมดฉันจะกินแต่แก
อืม เสียงยำมะเขือ กลางปลากับบ่ห่วงดอกเรื่องติดคอ เลียเลียลืดไปเลย อืม อืม เห็นว่ากลางไงค่ายออกเยอะ เดี๋ยวสิบลง อืม บักเขือเขาก็เมนูดิเมนูนี่ดีครับ โครง น้ำพริกน้ำพริกค่ะหน้าหัวตะเฮ็ดแซ่บฉันเฮ็ดขายเพิ่นว่า ต้มเปื่อยดีดี หัวรุดหัวร้อนบัด
กลัวแต่จะไม่สุก
เออจะไปขึ้นหลอกปวน บอกนางว่าเธออย่าวางยาฉันเด้อล่ะ อืม ช่วงนี้ บ่ค่อยสันทัดปานใดพี่น้องเจ็บแขว กินอาหารอ่อนๆไปก่อน
อยากแต่น้ำเขียวเนาะ
จากนั้นน้ำเขียวไปถอนออกใส่แขวปลอม วันสองสามมื้อหันโว้ย อ้าปากกว้างก็บ่ได้
ถอนออกไม่ใช่ว่าจะหายนะ กินไปโดนกระบวมผึ่งเลย
ก็บวมให้เรา
กินข้าวเท่าเดิม
อืม
อืม มาขอที่ช่วยหน่อย
อันนี้ ปลาดุกซื้อมาถ้าแม่น ปลาดุกกัน น้านี่คือสิแบบเนื้อเหลืองหุ่นว่ะ
แต่นึ่งอะที่เรานึ่งตอนนั้นอะน่าจะบิ๊กอุยเออไม่ใช่บิ๊กเออบิ๊กอุยอันนี้น่าจะรัสเซียป่ะ
จักว่ะ
มันดำอะ
เออ มันต้องออกเหลืองๆเนาะ อืม กลางของพุงมันตัวใหญ่เบิด
แต่ลูกชิ้น
ก็ไปกินข้าว
เบื่อเบื่อข้าว
อืม
อืม
อืมคุณไม่ได้ อืมหวาน อร่อยไหมนะปลา อืม เลิกเขาไหมฉันจ๊ะ
เซฟสุดแล้ว
ไปเนาะ อื
อืม
ม อืม อืม โอ้กระดูกหลาย กลางหลาย อืม ไปแต่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าท้องตัวนี้จงให้แหวนเพชรกันนั่งพระท่านกิน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกลับมาพบมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า บาย เฮ้ เฮ้